รู้น้อย พลอยรำคาญ รู้มาก ยากนาน แต่ไม่รู้สักที ก็ต้องเพียรให้รู้จนได้ รู้อะไรอ่ะ รู้เรื่องภาษา ถ้าไม่มีคุณพิธา ที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ก็คงไม่ค่อยได้ฟื้นเรื่องภาษาอังกฤษ แต่พอฟังนายกรัฐมนตรี Speak English มันก็ทำให้มีแรงจูงใจที่จะฟื้น แต่มันจะช้าสักหน่อย ที่จริงอย่างเนี้ย สมัยก่อนนี่ก็คอยจำอยู่เรื่อย บางศัพท์นี่เจอเป็น 10 กว่าเที่ยว อาจจะเป็น 100 เที่ยวก็ยังจำไม่ได้สักที แต่พอเห็นแล้วก็เห็นอีก จากประสบการณ์ที่มันฟังเห็นสิ่งต่างๆ มามากก็ทำให้เริ่มที่จะจำได้แล้ว มันต้องฝึกสมอง ป้องกันการเป็นอัลไซเมอร์ สมาธิสั้น สติไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ก็ทำให้มันนิ่ง เมื่อวานเนี้ย โอ้โห นั่ง ขณะที่นั่งขายของไป ว่างก็ทำไปอย่างเนี้ย ได้ถึงเยอะเลยเนี่ย เห็นไหม มันก็เป็นความภูมิใจ อย่างคำว่าแอนทาซิดเนี่ย อ๋อ เขาโฆษณาใน ก็ค่อยทำให้ระลึกถึง อ๋อ คำโฆษณาในกระเพาะ ใน ไม่ใช่ในกระเพาะ ในทีวีอะ โฆษณาคำว่าแอนทาซิด แอนทาซิด อ๋อ มันใช้ทับ มันใช้คำไปเลย แอนทาซิดก็คือยาลดกรดในกระเพาะ มันใช้คำตรงๆ ไปเลยอะ ตั้งชื่อเลย เป็นยาลดกรดนี่เอง มันก็ทำให้เราแบบฝึกสมองให้จำ จะได้มีสติ ให้มันชีวิตให้มันผิดพลาดน้อยหน่อย